นะครับต้นฮักนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดที่หน้าบ้านลุงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบริษัทมนโอมโฮมซับนะครับ ซึ่งมีหลายท่านนะครับวันนี้ตอนนี้หมวดปาล์มนะครับโอ้วันนี้คึกคักมากนะครับ วันนี้รู้สึกว่าสถานการณ์คึกคักมากนะครับ วันศุกร์ฝั่งนู้นก็มีหลายท่านนะครับ ฝั่งนู้น
วันนี้นะครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็มีสองจ่ากับหนึ่งหมวด
<laughs>
ความเรียบร้อยนะครับ
นี่นะครับบรรยากาศล่าสุดที่หน้าบริษัทนะครับ
ครับจำด้วยเดี๋ยวลืมอีกครับผม โม่อีกแล้วเอา
ถ่ายเก็บบรรยากาศดูเดี๋ยวเราเราพาไปเดิน เดินตรวจการนะครับอ๋อมีหมวดปาล์มอยู่นะครับ
ครับ
ด่านหน้านะครับอ๋อมีช่างพงอยู่นะครับตอนนี้เราเดิน
ก็ภาพชัดเสียงชัดไหมครับทุกท่าน
ตรวจการนะครับ ตรวจพบ ช่างพงนะครับ ยังไม่นอน
ดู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 แบบใหม่นี่
อ๋อ
อ่า
เอ้า งงงง
เออไลฟ์สดแบบใหม่นี่
แบบได้เนี่ย
เหมือนผู้สื่อข่าวเลยนี่
ยังไงเนี่ยยังไงผมงงเนี่ยอธิบายเนี่ย
เออ StreamYard นี่นี่อาจารย์อยู่ด้านโน้น
อ๋อร่วมกับก้าวเหรอ
อืมอืมถ้าจะเอาคนขึ้นมาก็ได้
อืม
อืมชัดค่ะอ๋อครับผม ทันสมัยแท้ครับผม
โหงงอ่ะ
เราเราจะได้ใครขึ้นมาก็กดไปเลย
อ๋อ
นี่
เอา เอฟ ซี ขึ้นมาก็ได้เหรอ
นี่ ใช่ นี่เอาคอมเมนต์ตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้นี่
เอ้า อ๋อ
อืม ถ้าเราเห็นสาวๆสวยๆนี่แล้วก็ปึ๊บขึ้นมาเห็นไหมนี่ แล้วก็เอามาแขวนชมเลยนะ
อืม
<laughs>
เราได้ยินเสียงเขาไหมเนี่ย
ฮะ
เราได้ยินเสียงเขาไหม
ไม่ได้ยิน
อ๋อ เห็นแต่หน้า
เห็นแต่หน้าเฉยๆ
อืม โอ้ช่างพง
อืมนี่นะครับ เออ เหมือนช่องทีวีเลย นั่นเห็นไหม
เกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนี้ ช่างพงได้ของเล่นใหม่นะครับ
มีของเล่นใหม่นะครับผมเออเชิญจ่าเอ็มเลย อ๋อเหรอครับ
ถ่ายคลิปอยู่ครับ ถ่ายคลิป
จ่าเอ็มถ่ายคลิปอยู่นะครับ
โอ้
สวัสดีจ่าเอ็มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
อืม
โอ้มิติใหม่แห่งการไลฟ์สด
เออ
ไลฟ์สดแล้วเนี่ย
ไลฟ์สด
เป็น มันเป็นหน้าแบบ
อื มนี่
หน้าเหมือนในหลังบ้านเลยนะ
อ๋อแล้วแล้วเอาคอมเมนต์ขึ้นมาก็ได้
ใช่
ปักหมุดเหมือนปักหมุดนะ
อ๋อ
อืม เหมือนปักหมุดเลย
เลิศมากสุดยอดมากนะครับ
นี่ครับป้าแตนก็ไปเรียนคอร์สนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อคอร์สนี้
ไปมึงไปศึกษาคอร์สนี้เพื่อมาไลฟ์สดขายของ เราจะเอาสินค้าเราขึ้นมาแปะก็ได้
อืม
อืม ไป โอเค นี่นะครับ
ก็เป็น
ความเรียบร้อยต่อนะครับ
การไลฟ์สดแบบใหม่เนาะ
อืม
ก็เป็นเทคนิคใหม่ๆนะครับ ที่ช่างพงได้มาจากน้องก้าวนะครับ
ไปดูอาจารย์ อาจารย์ก็กำลัง
อาจารย์
สวัสดีครับ
อาจารย์เก่าเป็นหัวหน้าไอที่แล้ว
โอ้ย <laughs> ยืนนมแบกกับแอตตาครับเนาะ
อืมอาจารย์เก้ากำลังบิ้วอารมณ์นะครับ
ครับผม
ทำงานเลยครับก้าวทำงานเลยครับ
ครับผมทำงานครับผม ผู้สื่อข่าว
แล้วผมเดินเก็บบรรยากาศเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่ฉีดมาแล้ว
นี่คึกคักนะวันศุกร์คึกคักนะครับ ดีดนะครับวันนี้ดีด อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับที่กกอกนะครับอากาศเริ่มเย็นแล้วนะ อากาศล่าสุดที่กกอกนะครับตอนนี้คึกคักมากนะวันศุกร์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะคึกครื้นแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าวันปกติเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่ว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์คึกคักแน่นอนนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ คึกคักแน่นอน นี่ครับ เก้าสิบนะครับ เต็มเต็มนะครับเต็มเต็มเก้าสิบ โดนเต็มเต็มครับโดนเต็มเต็ม เจ็ดร้อยเก้าสิบนะครับอย่าลืมนะครับ ที พี Skin นะครับ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศตรงนี้เลยนะครับ
ฝาก พี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ใครที่กำลังมองหาครีมบำรุงผิวหน้านะครับ ขอแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ที พี Skin นะครับ
นี่นะครับเป็น
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาท
บริษัท
ของ
โอมโฮมซับ
เป็นผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับนะครับ
ป้ายบริษัท โอม โฮมซับ ไม่น่าจะเกินร้อยตะกร้านะครับหรืออาจจะมากบวกลบประมาณร้อยตะกร้า ลุงพลแล้วก็ป้าแตนนะครับ ที พี Skin
เดี๋ยวเดินตรวจการนะครับ เดินตรวจการบริเวณหน้าบ้านลุงนะครับ บรรยากาศล่าสุดเนาะอากาศที่กกอกก็เริ่มเย็นแล้วนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับอากาศ อยู่ที่บ้านของพี่พี่ เอฟ ซี เป็นยังไงกันบ้างแล้วนะครับก็เข้ามาแชร์กันนะครับ ว่า สมมุติว่าอยู่ กรุงเทพ อยู่นครปฐมสุพรรณบุรีราชบุรีอากาศเป็นยังไงนะครับขอนแก่น ชุมพรหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะครับอากาศเป็นยังไงนะครับ ก็เข้ามาแชร์กันนะครับแชร์แบบ พยากรณ์อากาศกันได้เลยนะครับ รู้สึกว่าวันนี้คึกคักมากนะครับ รู้สึกว่าวันนี้จะคึกคักเป็นพิเศษนะครับ
ตลาดนู้นตลาดตลาดใหญ่ๆนะครับ ในกรุงเทพอย่างเงี้ย อืม
คุยเลยคุยเลยโห แอคเยอะแอคเยอะ ไม่ชอบเลยครับ คนขี้แอคนะครับ
<laughs> อ่าแล้วก็เอาไปผลไม้ที่สั่งนะครับ ไปเอ่อไปส่งตลาด
ใครมา เอาลุง
ใหญ่ๆ โอ้
ลุงยังไม่นอนนะครับ กี่ลุงก็มาถอดปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟ โชว์บ็อกเซอร์นะครับโชว์บ็อกเซอร์ โอ้เสียง ธรรมชาติมากนะครับตอนนี้ เชื่อว่า พี เอฟ ซี คงได้ยินเนาะ เสียงน่าจะเสียงจักจั่นนะครับ เสียงกบเสียงเขียดเสียงสุยาง เนี่ยบรรยากาศล่าสุดที่หน้าบ้านลุงพลนะครับ ถ้ามีอะไรอัปเดตคืบหน้าหรือว่ามีอะไรผิดปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาจะจะมาเจอกัน คลิปหน้านะครับ เพราะว่าเราจะเกาะติดสถานการณ์อยู่นี้จนถึงวันอาทิตย์นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้ สถานการณ์ล่าสุดที่หน้าบ้านลุงนะครับ เหตุการณ์ปกตินะครับตอนนี้ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ